และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาดูชุดฟาร์มเงินที่ดีที่สุดที่ผมมีนะครับ เอาล่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์พี่คาร์ทโตะและกดติดตามให้ Cartto Gaming กันด้วยนะโรบอกกับพี่คาร์ทโตะกันมาแล้ว แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Mutation Grow พอดีนะครับทุกคน ซึ่งเมื่อกี้อยู่ดีๆก็เด้งเข้ากระเป๋ามานั่นก็คือบ้านนะครับทุกคนซิโกริโตส <laughs> ซิโกริโตสรถซิโกริโตสอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละทุกคนเป็นบ้านแฝดสามนะ เอาไว้ rebirth นั่นเองครับทุกคนหนึ่ง mutation จะมีตัวลึกลับหรือว่า secret มาหนึ่งตัวนั่นเองครับสำหรับ brainrot นะทุกคนนี่เลย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนี่แหละเป็นบ้านแฝดสามแต่ว่าในวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูนั่นก็คือโอ้โห <laughs> เซตมังกรล้วนที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะครับ ดีที่สุดเท่าที่พี่คาโตะจะมีแล้วนะครับทำเงินอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านหรือว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนั่นเองครับทุกคนแต่ขาดเป็นสองตัวนะ ไม่งั้นเราจะเป็นฝูง dragon ทั้งหมดเลยนะครับ แต่จริงๆมันก็มีแหละ แต่ว่ามันไม่ติด rainbow นะทุกคนเลยไม่ได้เอามาใส่นะครับทุกคน และตอนนี้มังกรเป็นของ rare ไปแล้วครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ตอนนี้นะครับ สุดแล้วก็คือเราไม่สามารถเจอบอสได้แล้วครับ นอกจาก rebirth ถ้าเกิดเรา rebirth ขั้นต่อไป เราก็จะเจอบอสผู้คุมนั่นเองครับ นั่นก็แปลว่าบอสมังกรเป็นของ rare ไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นอะใครมีต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่คาโตะก็มีแบบว่าโคตรเยอะนะสำหรับตัว rainbow นะ มาดูกันว่ามีกี่ตัว ตัวแรกเลยทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะเจ็ดตัวนะ แล้วก็อ่ะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตอนนี้มี rainbow ทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ ซึ่งทำเงินเยอะสุดก็อยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เค นะนั่นเองครับ เอ้ยไม่ใช่นะทุกคน สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ต่อวินะครับ แล้วก็คูณสาม เพราะว่าเรา rebirth ไปแล้วนะครับ ส่วนตัวที่ให้เงินน้อยสุดจะอยู่ที่ประมาณ โอ้โหไม่ใช่นี่ทุกคน ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ทุกตัวนะครับ เพราะว่าเป็นตัว rainbow นั่นเองทุกคน และก็มาดูพี่ยักษ์ใหญ่นะครับ พี่ยักษ์ใหญ่จะทำเงินอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นั่นเองครับคอนโด บอกเลยว่าถ้าเกิดพี่ยักษ์ใหญ่ติด rainbow นะ เงินน่าจะแบบเกือบแสนนะครับผม แล้วก็เป็นตัวหกเจ็ดที่หายากที่สุด ทำเงินอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ สองหมื่นหกพัน นั่นเองครับทุกคน <laughs> บอกเลยว่าเซตนี้เป็นเซตที่ผมรักที่สุดนะ เพราะว่าแบบโคตรเท่ทุกคน คือมังกรเข้าไปที่แบบในเซิร์ฟรวมคือแบบเท่จัดนะ แล้วก็ตอนนี้กระเป๋าเราว่างละ ไม่เหลือเป็นหลอดแม้แต่ตัวเดียว <laughs> แล้ววันนี้เราจะทำอะไรต่อดีทุกคน วันนี้เรามีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างนะ เหมือนว่าวันนี้เราจะมีทาราเลโลทันเลเล่นะครับทุกคนหนึ่งตัวนะ เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนนะครับ ระหว่างนี้ เดี๋ยวพี่คาโตะจะพาทุกคนมาครับ ดูเป็นหลอดแบบว่าสุดตึงก่อนนะ เราต้องหาเป็นพืชกินเนื้อทุกคน อ่า พืชกินเนื้ออยู่ไหนนะ อ่า นี่ไงพืชกินเนื้อนะครับ ดูซิว่าเรามีกี่ตัว เหมือนว่าตัวนี้จะเป็นตัวเล็กสุด อ่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้ทุกคนพับครับพืชกินเนื้อไปก่อน <laughs> ไหนๆเราก็จะจากลากันละ โอเค มาแล้วก็เริ่มทำการฟิวชั่นได้เลยนะครับคนเดียว โอเคระหว่างรอนะครับมาดูโชคกันหน่อยทุกคนนั่นก็คือ สิบห้า เอ็กซ์ นะครับทุกคนเห็นไหม สิบห้า เอ็กซ์ Lucky หรือว่า สิบห้า เอ็กซ์ โชคดีนะครับตอนนี้คือของเกมนะครับโชคสูงสุดคือ สิบห้า แล้ว ไม่รู้ว่าเรา rebirth แล้วโชคจะเพิ่มหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะ rebirth แล้วโชคก็ยัง สิบห้า เหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูกันว่าในอัปเดตต่อๆไปอ่ะโชคจะเพิ่มขึ้นไหมคือตอนนี้ครับคอนโดโชคตันสุดๆละคือแบบต่อให้แบบมีนี่ครับ เอ็กซ์ สิบ นะครับโชคดีมา สิบ วิก็คือไม่สามารถสูงสุดกว่านี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะหวังว่าจะอัปเดตให้แบบโชคมีเยอะกว่านี้นะครับทุกคนและในส่วนคลิป rebirth ก็รอเป็นคลิปหน้านะครับคลิปนี้พาทุกคนมาตะลุยดูมังกรก่อน <laughs> แต่ว่าไม่นานก็คงต้องจากลากันแล้วแหละเพราะว่าเราจะ rebirth เลยครับและการ rebirth ครั้งต่อไปผมก็จะพาทุกคนไปดูบอสคู่คุม แล้วก็อีกไม่นานวันเสาร์นี้เราก็จะอัปเดตแล้วอาจจะเอาบอสใหม่มา <laughs> ถ้าบอสใหม่มาก็คงต้องแบบโอ้โหไม่รู้ว่าจะฟาร์มบอสผู้คุมทันหรือเปล่าทุกคนซึ่งนู่นนะครับตรงนั้นก็คือแบบเป็นคุกนะเราก็ยังไม่เคยไปเจอคุกแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อไรจะฟิวชั่นเสร็จแล้วทุกคนซึ่งใช้เวลาประมาณห้านาที เออรอต่อไป เอ้ยผมเหลือพืชกินเนื้ออยู่ดิทุกคนมาปลูกพืชกินเนื้อเพิ่มก่อนครับผมเราก็ต้องมาซื้อถังน้ำสุดแรงของเรา ซื้อถังน้ำนะแล้วก็ซื้อทุกอย่างครับผมคนดูที่มีอยู่เอ้ยเราลืมดู seed pack เลยทุกคนลืมดูร้านขาย seed เลยมีของ rare ๆขายไหม โอเคไม่มีนะครับแล้วตอนนี้มาเดี๋ยวผมมีสามต้นเดี๋ยวผมก็จะปลูกเลย ปลูกไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็รดน้ำให้หน่อยครับทุกคน เผื่อเราจะได้แบบต้นบิ๊กเบิ้มมานะ water โอเค <laughs> ไปรดไปหน่อยครับผมกันเดี๋ยว รดไปว่าจนกว่าจะโตนะเหมือนว่าจะลดตันได้ที่ประมาณหนึ่งนาทีนิดๆนะครับทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็เวลาแทบจะไม่ลดละในการใช้แบบถังรดน้ำนะ เราก็คือเราต้องรออ่ะ โอเคใส่เข้าไปครับผม นี่ทุกคนดูนะว่าลดไหมตอนนี้หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินะครับรู้ใส่ไป เหลือสามสิบแปดนะครับ เห็นไหมทุกคนแทบไม่ลดแล้วนะครับก็คืออย่างนี้ก็คือต้องรอนะเอ้ยหูไข่ limited มี lucky egg ครับทุกคนเลือดแสนห้าเราได้มาแล้วแล้วก็เป็นน้องแฝดสามนีออน <laughs> บอกเลยว่าโชคสิบห้านะครับทุกคนก็คือจะมีแต่ตัวแบบว่าติด glow ติด rainbow นะทุกคนลองสังเกตนะอ่ะอันนี้ rainbow อันนี้ diamond อันนี้ glow อันนี้ diamond อันนี้ glow นะครับทุกคนก็คือติด mutation ทุกตัวประมาณนั้นเลยอันนี้ก็ติด glow เห็นไหมอันนี้ก็ glow อีกอันนี้ก็ glow อีกครับทุกคน <laughs> อันนี้ก็ glow ครับคือแบบ glow นี่แบบว่าเป็นขั้นต่ำนะคือติดทุกตัวแน่นอนแล้วก็เราค่อยมาลุ้นตัวนีออนแล้วก็เป็น rainbow นะครับแล้วก็ลุ้นที่แบบว่าแรงๆขึ้นไปอีกนี่ไงครับเห็นไหมติด rainbow นะเอ้ยทุกคนเมื่อกี้ร้านค้าเพิ่ง restock เดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับผมคนเดียว โอ้โห ไม่มีอะไรขายเลยมีแต่ dragon fruit นะครับผมกันเดอส่วนเราก็ตอนนี้เรามีเงินโอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า billion แล้วทุกคนคือเยอะมาก เพราะว่าเซตฟาร์มเงินเราแบบสุดตึงไงตอนนี้เป็นล้านอะคอนดอ <laughs> เป็นล้านเลยเหรอพี่ชายนะครับเกือบสองเกือบล้านสองนะทุกคนเสียดายที่ไม่ถึงล้านสองนะครับเสียดายมากๆเลยเกือบละจริงๆแล้วเกือบละ มีตัวอะไรมาอีกบ้างคอนโดไม่มีเลยอ่ะกำลังหาตัวเทพๆอยู่นะครับคนดูมาตอนนี้เรามาลุ้นแบบว่าต้นพืชเราแล้วกันขอให้ได้ต้นใหญ่หน่อยครับผมคนดูสิบสามวินะครับ สิบสามวิจะได้ไหม มาเดี๋ยวเอาตัวบ้านแฝดสามมาล่อก่อน <laughs> มาทุกคนอีกแค่ไม่กี่วินะครับต้นแรกสี่วิก็จะมาละมาสาม สอง หนึ่งตุ้มอุ้ยอุ้ยได้อยู่นะต้นแรกได้อยู่ หกพันเจ็ดร้อย damage นะครับผมคนดูมาต้นขวาสุดนะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งตุ้ม โอ้โห สองต้นนี้แบบ สามพันสองร้อย ทุกคนแต่ว่าตัวนี้ได้อยู่นะ หกพันเจ็ดร้อย นะมาดูกันว่าจะขนาดเท่าไหร่ กี่กิโลกรัม อ่า สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับหรือว่าประมาณสัก สองจุดเจ็ด เท่าต้นนี้ก็น่าจะประมาณแบบ basic ป่ะทุกคน สามพัน อะ สามพัน น่าจะ basic นะครับน่าจะแบบเริ่มต้นได้มีกิโลกรัมป่ะอ๋อก็คือ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ไม่เป็นไรก็ดูเดี๋ยวผมก็จะเอามาเข้าเครื่อง craft นี่แหละครับผมคนเดียวซึ่งอีกแค่สามสิบวิแล้วก็จะ craft เสร็จแล้วนะครับก็คือไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกคอนโดเอาไว้แบบเป็นเครื่อง craft นะที่เหลือก็คือใช้เป็นพวกนี้แหละเป็นเห็ดเป็นอะไรนะเดี๋ยวมาดูกันซิว่าเราแบบเอ้ยเรายังมี tomato ที่เราไม่ได้จัดนะครับผมคันดื้อ tomato อุ้ยมีเยอะนะ <laughs> มีเยอะนะ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดสอง นะครับผมคนดูอุ้ยอะไรมาอ๋อ ฟิโกคาเมโรมานะครับผมคนเดียว อ่ะเราใส่เพิ่มไหม ไม่รู้ว่าคนดูแค่นี้มันก็แบบตึงแล้วอ่ะก็คือแบบมีแต่แครอทนะครับ <laughs> โอ้โหเพิ่งเห็นแครอทของตัวเองนะครับมีเท่าไหร่นะคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ด สอง สิบสี่มีอยู่สิบสี่นะครับแครอทคือเยอะมากเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะตัวเมื่อกี้เราหายไปแล้วตัวที่อยู่ในเครื่อง craft หายไปแล้วครับทุกคน อยู่ไหนเอ้ยตัวที่อยู่ในเครื่อง craft เดี๋ยวนะไปอยู่ไหนละ ไปอยู่ในตรงนี้หรือเปล่าตัวทำเงินหรือเปล่าใช่ไหมทุกคน ไม่ใช่นะ น่าจะอยู่ในกระเป๋าปะคนดูเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนแป๊บนึงนะ อยู่ในกระเป๋าปะ ตัวไหนอ่าอยู่นี่ครับของคนดู สองหมื่นสองพัน damage นะเอ้ยไม่ใช่ สองหมื่นสองพัน ห้าร้อย ต่อวินาทีนะครับคนดูเอ้ยโอ้โหโหดโหดกว่ามังกร rainbow ผมอีกนะ <laughs> นี่แหละคนดูก็คือใครที่แบบว่าเริ่มต้นนะครับก็สามารถ craft ตัวนี้ได้นะบอกเลยว่าเป็นชุดฟาร์มเงินที่แบบว่าสายฟรีที่โคตรจะดีนะครับเพียงแค่เราแบบมาซื้อต้นน่ะทุกคนต้นกินเนื้อใช่แล้วอยู่ประมาณนี้ครับประมาณยี่สิบห้าล้านนะแบบว่าเป็นพืชฟาร์มเงินสำหรับคนเริ่มต้นแบบที่ดีสุดๆไปเลยนี่แหละผมว่าตัวนี้ดีมาก สองหมื่นสองพัน นะครับผมคนดู นี่นะครับคอนโดตอนนี้เราก็น่าจะเสร็จหมดแล้วนะไม่มีอะไรละครับเสร็จแล้วปลูกพืชพืชเสร็จแล้วนะครับคอนโดก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็สั้นๆละกันพาทุกคนมาชมเซตฟาร์มเงินที่แบบพี่คาโตะสะสมมานานนะครับคนดูเนี่ยก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าบอกเลยว่าคลิปหน้าพาทุกคนไปตะลุย Rebirth อย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้บ๊ายบาย